สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีวันทำงานที่สดใสนะวันนี้นะคะ ออกไปไหนก็อย่าลืมร่มกันด้วย ช่วงนี้ฝนตกชุก มาเรามาอัปเดตสถานการณ์รักในเดือนกรกฎาคมรักเน้นๆรักเน้นๆนะคะ จะเกิดเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณประเด็นหลักๆ และประเด็นสำคัญในเดือนนี้ มากันที่ธาตุลม เมถุนตุลกุม นะคะ เรามาดูกันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนนี้บ้าง ในเรื่องของความรักนะคะ สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นเพื่อจะได้ ตั้งรับเป็นการระมัดระวัง จะมีอะไรสำคัญสำคัญเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับหัวใจของคุณบ้าง มาดู Main Energy หลักกันก่อน 7ถ้วย The Devil โอ้แม่เจ้าอ่ะ ขอไพ่ของเขา เหมือนคุณจะรอบางสิ่งบางอย่างอยู่เลยอะลม เมถุนตุลกุมค่ะ The Lover อ่ะโอเค มา ดูกัน สิ่งสำคัญของคุณในเดือนนี้เนี่ย มันมองถึงการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ การรอคอย คอยเวลามองไปข้างหน้ากำลังมองถึงการที่เราจะมองไปถึงอนาคตถึงความรักไหม บางคนกำลังรอความรักอยู่ไหมคะ เจอหรือยัง เจอหรือยัง มองถึง ความรักกำลังส่งความคิดถึงไปให้ใคร หรือความรักของคนบางคนนะคะ อาจจะได้อยู่ห่างไกลจากคนที่เรารัก แอบรอนิดหนึ่งแอบคิดถึง แอบคิดถึง บางทีก็ บางครั้งการคิดของคุณ มันมองถึงความคิดที่รอคนรัก รอคนมาจีบ รอคนเข้ามาในชีวิต รอคนดีรอเนื้อคู่ <laughs> รอการรอคอยแบบจะเงอจะแงแต่ว่าก็เดินไปข้างหน้าค่ะ หมายถึงจะมองถึงอนาคตนั่งอาจจะนั่งคิดว่าความรักของเรา มันจะมีไหมจะมีใครเข้ามาจีบไหมมันจะมีใครเข้ามาทำให้เราได้ชุ่มชื่นหัวใจไหม มันจะมีใครที่ทำให้เรามาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดหายไหม นะจ๊ะลม เมถุนตุลกุม ออกอาการแบบว่า จริงๆมันอาจจะไม่ได้รออย่างเดียวหรอกอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการอยู่ไกลใครสักคนก็ได้ นะคะเป็นการอยู่ไกลใครสักคนหนึ่งหรือวาดฝันในความรัก อยากได้ความรักที่มันมีใครสักคนไหมที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจเรามีใครสักคนไหมที่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกถึงความสุขในการเติมเต็ม เหมือนที่ผ่านมานะคุณได้รับการปลดปล่อย judgment ได้รับการปลดปล่อย คุณกำลังเดินไปข้างหน้าเพื่อไม่หันหลังกลับไปมองสิ่งเก่าๆ แต่ในบางครั้งบางทีที่คุณคิดเนี่ยมันก็อยู่ในอาการของการมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำอยู่ในใจหรือไม่เคยลืม เรื่องราวเดิมๆความรักเดิมๆความสัมพันธ์เดิมๆหรือความเจ็บปวดเดิมๆนั้น ก็อาจจะแค่คิด ระวังในคนโสดที่จะมีคนเข้ามาชอบหรือไปชอบคนมีเจ้าของด้วยนะคะคนโสดนะ คนที่เป็นคนโสด อาจจะเข้าไปพัวพันกับคนมีเจ้าของ หรือคุณมีเจ้าของแล้วก็ตาม นะคะ อาจจะรู้ซึ้งถึงความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่มันจับต้องไม่ได้เลย เป็นความสัมพันธ์ที่เราได้แต่คิด ได้แต่คิดได้แต่วาดหวังไปเอง ได้แต่ ทุกข์ ได้แต่ลืมไม่ลง แต่ในความสัมพันธ์รวมๆในความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณกำลังไปข้างหน้าแล้วล่ะค่ะ มันเหมือนกับที่ผ่านมามันก็ผ่านไปแล้วแต่แค่ยังคงลืมไม่ได้ แค่ยังคงลืมไม่ได้แค่ยังอยู่ในความทรงจำ ที่ผ่านมามันเป็นรักหรือที่เดินอยู่นี้มันคือความรักที่ไป รักคนมีเจ้าของน่ะ รู้ว่าการสานสัมพันธ์ครั้งนี้หรือการแอบชอบคนคนนี้ มันไม่มีความเป็นไปได้เลย ได้แต่เดินถอยหลังออกมามันอยู่กับความเจ็บปวดความสัมพันธ์ที่มิอาจพัฒนาได้ keyword ของคุณคือความรู้สึกเก่าๆมากกว่าค่ะลมจ๋าเป็นความรู้สึกเดิมๆเก่าๆบางทีก็อยู่ๆก็นึกถึงคนรักเก่าความรู้สึกเก่าๆหรือทุกข์เก่าๆ คุณกำลังซ่อน คุณกำลังวิ่งหนีความทุกข์ นิ่งวิ่งหนีหัวใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ถ้าอารมณ์ของคุณอยู่ในห้วงของการที่จะเดินไปข้างหน้าให้ได้ บางครั้งก็นึกถึงว่าเหมือนกันนะบางคนก็ไม่ศรัทธาในเรื่องของความรัก รักแท้ไม่มีอยู่จริงลม คุณอาจจะมองถึง คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ มันอาจจะไม่มีแล้ว มันอาจจะไม่เจออีกแล้ว มันเจอคู่ก็สายไปแล้วในการที่เราจะไปเจอใครสักคนที่ถูกอกถูกใจ มันไม่ใช่ของเราอีกแล้ว อารมณ์ประมาณนี้ สิ่งสำคัญนี่จะทำยังไงให้คุณได้ลืมเลือน จะทำยังไงให้ใครคนหนึ่งที่ฝังอยู่ในใจอยู่ในความทรงจำให้มันลืมไปไม่ให้คิดถึงอีกแล้ว เด่นเรื่องความรักนี่ไม่ค่อยมีนะมีแต่ความรู้สึกเก่าๆหรือบางคนยังคาอยู่กับปัญหาเก่า จะรักก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้นะคะในบางคนเจอเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่ คนที่คุณรักล่ะคนที่คุณรักเนี่ย มันเป็นความรู้สึกของการที่เขาเองเนี่ยคนนี้มีเพื่อนฝูงเยอะนะมีสังคมมีเพื่อนฝูงมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะยอมหักไม่ยอมงอนะคนคนนี้ เขาเคยเป็นเพื่อนมาก่อนหรือเปล่า อยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงไทม์ไลน์เดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกถึงการที่เป็นความรักอะแต่เลือกไม่ได้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น มังกร The Lover ราศีเมถุน ราศีเมถุน อ่ะมาดูต่อว่าเป็นไง ความรักความรักความรัก keyword ของคุณในเดือนนี้เนี่ยมองถึงการรักครอบครัวมากกว่ากลุ่ม อาจจะเป็นราศีกุมภ์ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในเดือนนี้ keyword แต่ความรักไม่เด่นชัดนักสักเท่าไหร่ได้แต่เดินหนีจากความรู้สึกเดิมๆจากความรักเดิมๆ ความรักที่ดีที่สุดคืออ้อมกอดของครอบครัวค่ะ คุณอยู่กับครอบครัวก็มีความสุขดี คุณกำลังเดินไปข้างหน้าเพื่อเริ่มต้นใหม่มากกว่า อาจารย์มองในบางคนอยู่ในความรักที่มันไม่ได้ถูกเลือกอะ ความรักนี้ไม่ได้ถูกเลือก เพราะฉะนั้นคุณก็รู้สึกถึงการรักใครคนนี้มองถึงความเป็นไปไม่ได้มองถึงการที่ต้องทำใจ การมองถึงการที่จะเริ่มต้นใหม่ กำลังหาอยู่ บางคนกำลังมองหาความรักอยู่ค่ะ จริงๆ คือมันอาจจะมีความรักที่อยู่ในใจแหละแต่ว่ามันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ซะเลย ก็เลยต้องมองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตคุณเองต้องพยายามทำใจกับคนที่คุณรัก ว่าความรักครั้งนี้มันไม่ได้สุขสมอารมณ์หมายหรือว่าความรักที่คุณไปปักอกปักใจรักเขาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรให้คุณมีความสุขได้เลย มันอาจจะมองถึง ความรักที่ดูแล้ว ต้องทำใจแหละ มองแล้วต้องทำใจ ใช่คนที่คุณแอบคิดถึงอยู่นี่อาจจะเป็น The Hermit ค่ะ ราศีกันนี่ก็ได้นะ The Hermit ความเงียบงัน ความเงียบงัน ความรู้สึกที่ต้องเริ่มต้นใหม่ ใครบางคนไม่โสดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้สิ่งที่เป็น keyword ของคุณคือการ หนีหัวใจตัวเองมากกว่า การหนี การลืม การที่จะไม่คิดวาดหวังอีกแล้วมากกว่าค่ะ แล้วก็อยู่กับครอบครัวที่มีความสุข จริงๆ บางคนอาจจะเดินจากกันมานานแล้ว แต่มันก็ยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน ยังเห็นกันอยู่ แต่มันยังลืมไม่ลง ก็ถามตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่าจะมีไหมความรักดีๆ หรือว่าคุณก็อาจจะคิดว่า คุณอยากได้ความรักหรือคุณอยากได้อะไร บางครั้งก็ไม่แน่ใจว่าอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ อยากได้คนรัก อยากได้คนดูแล อยากได้คนใส่ใจ หรืออยากได้อะไรกันแน่ บางครั้งก็ไม่เข้าใจตัวคุณเองเหมือนกัน นะคะ อารมณ์ประมาณนั้น ความรักไม่เด่นชัดเลยนะในเดือนนี้ค่ะ ไม่เด่นชัด ใจที่มันยังคงผูกอยู่กับใครบางคน ใจที่ยังผูกยังยึดติด ยังโหยหา แค่ยังไม่ลืม คุณอาจจะเป็นคนที่รักใครอะเป็นคนรักมากอะเป็นคนรักมาก ชอบมาก อยากเดินหน้ามาก อยากพัฒนามาก แต่พอรู้ถึงความเจ็บช้ำก็เดินหนีอย่างไวอะ เป็นคนรักใครรักจริงอะใช่ เป็นคนรักใครรักจริง แต่คุณรักอย่างมีสติค่ะ รักที่จะสามารถควบคุม หรือรักแบบมีเหตุมีผล มีเหตุมีผล ตระหนักได้ในความรักความสัมพันธ์ที่มีเหตุมีผล ในการที่เราจะรักใครสักคน มันต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงด้วย บางทีคุณอาจจะมองว่ามันไม่ใช่ความรักเลยที่เราไปเจอ มันเหมือนคนโดนของเราเป็นหลงอะไรเขามากขนาดนั้น แต่ช่วงนี้ก็อยู่ในความรู้สึกที่มันดึงตัวเองออกมาได้แล้ว <coughs> โอเคไหม เดินออกมาไกล แต่ก็ยังมีใจ ที่ยังไม่เคยลืมแค่นั้นเอง ไม่ได้สร้างความทุกข์ให้คุณมากขนาดนั้นค่ะ ไม่ได้ทุกข์มากขนาดนั้น มันดีกับตัวคุณเองแล้วแหละ นะคะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปฉันบอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ